TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ มาพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ใกล้ๆจะคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แม้ว่าช่วงนี้เข้าใจกันว่าอาจจะเป็นช่วงฟุตบอลโลกนะ ช่วงของ Arsenal อาจจะห่างหายไป ยอดไลค์อาจจะน้อยยอดการ follow อาจจะอยู่นิ่งๆนะครับ แต่คิดว่าหลังจากที่กลับมาเตะแล้วก็คงจะได้รับความเมตตาปราณีกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกแล้วว่า ตั้งใจทำจริงๆนะ ตั้งใจทำช่องที่มีสาระ คุยง่ายๆ ฟังง่ายๆ คุยเบื้องลึก คุยเบื้องหลัง คุยเรื่องอดีตนะครับ ที่ให้แฟนได้หายคิดถึงกันสำหรับ Arsenal จะพยายามไม่แตะต้องทีมอื่นนะครับ เพราะว่าแตะต้องทีมอื่นไปก็มีเข้ามานู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าไม่ยุ่งกับทีมอื่นดีกว่านะ บางคนก็แหมมาแซะนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะยุ่งกับ Arsenal ของเรานะ หลังจากที่เมื่อวันก่อนนี้ อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะครับกับที่ลอนดอนโครนี่ในสนามซ้อมแบบปิดนะครับกับลูตันทาวน์สโมสรในลีกวันแล้วเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นการเรียกความฟิตเรียกความพร้อมนะครับ ก็อย่าเพิ่งไป โอ้ไม่รอดแน่ ตายแน่ๆ เสียแชมป์แน่นอน จะบ้าหรือเปล่าเขาอุ่นเครื่องนะเออเขาเคาะสนิมกันหลังจากที่ไปอุ่นที่ดูไบนะครับ กลับมาก็มีนักเตะตัวหลักๆที่ไปร่วมฟุตบอลโลก กลับมาร่วมซ้อมทีมแล้วก็ค่อยปรับจูนนะเพราะมันห่างหายกันไปประมาณเดือนหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมาคงจะต้องมาเริ่มปรับเริ่มจูนกันใหม่ใจเย็นๆแค่เสมอนะกับการอุ่นเครื่องโอ้โหในเพจบางคนหลายจะเป็นจะตายนะอย่าใจเย็นๆนะครับแหมจะให้เป็นถ้าเล่นอย่างนั้นต้องไปเล่นวินนิ่งฮะวินนิ่งหรือฟีฟ่านะที่กดยังไงก็ชนะนะวางแผนยังไงก็ชนะทำท่าจะแพ้กด reset นะเออใจเย็นๆนะครับอุ่นเครื่องอย่าไปคิดอะไรมากถือว่าเป็นการลองทีมเป็นการเคาะสนามนักเตะหลายๆคนกลับมาลงซ้อมแล้วกลับมาเล่นแล้วฮะที่ ไม่ว่าจะเป็นโทมิยาสึไม่ว่าจะเป็นกราเบเมเตลี่นะครับก็กลับมาแล้วช่วงเมื่อวานนี้นักเตะ Arsenal ก็มีทั้งบูโกโยซาก้า มีสมิธโลนะครับมีเซดดิกและมีเอเลนี่ก็ไปทำกิจกรรมมอบของขวัญให้เด็กๆในลอนดอนเหนือนะครับก็เป็นประเพณีที่นักเตะ Arsenal ได้ ทำอย่างเป็นอ่าเป็นเป็นประเพณีเป็นทุกปีอยู่แล้วนะไปมอบให้เด็กๆที่ป่วยไปมอบเด็กๆที่ด้อยโอกาสนะครับ Arsenal เราก็จะมีกิจกรรมนี้ไปตลอดนะครับก็คงประมาณนี้ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นในช่วง สองสาม วันก็คือเรื่องของเอมิลิโอ มาร์ติเนสนะครับที่ เหมือนกับทำท่าล้อเลียนประธานเอ็มบัปเป้เรื่องนี้ผมเฉยๆอ่าผมพูดเลยเฉยๆเพราะเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่า อะไรเป็นอะไรโดยเฉพาะล่าสุดที่เป็นการ แห่ถ้วยใช่ไหมครับบนรถบัสแล้วก็มีการอุ้ม อุ้มอะไรคล้ายๆกับเป็นเป็นเป็นรูปของหน้าเอ็มบัปเป้ นะแล้วก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมวิจารณ์มาว่าโอ้เป็นการกระทำที่เกินเลยเลยเถิด ผมว่าเราต้องดูเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนว่ายังไงจำได้ไหมครับก่อนแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยเอ็มบัปเป้เองก็เคยมาดูถูกอาจใช้คำว่าดูถูกเลยว่า ทีมจากอเมริกาใต้ไม่มีทางที่ชนะทีมยุโรปยอดทีมอย่างพวกเขานะครับอันนี้เป็นการพูดดูถูกไปหาค้นดูได้เป็นการพูดจริงๆนะแล้วก็ มันก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นแรงฮึดให้นักเตะอเมริกาอเมริกาใต้โดยเฉพาะอาร์เจนตินาเนี่ย สร้างแรงฮึดและยิ่งมาเจอกันในรอบชิงมันก็ยิ่งจะต้องพิสูจน์นะแล้วก็มันพิสูจน์สำเร็จเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแชมป์โลกผมว่าทำอะไรมันก็ แล้วอย่าไปบอกว่าคนที่ ทำอะไรไม่ดีวะเราต้องทำไม่ดีกลับไม่อย่าเลยครับอย่าไปเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะในโลกของความเป็นจริงมันต้องมีมั่งมนุษย์รักโลภโกรธหลง มันมีอยู่แล้วครับเอออย่าไปลาเวนเดอร์ว่าโอ้ยเขาทำไม่ดีตอบกูต้องไม่ดีอุ้ยอันนั้นในหนังฮะหนังในหนังในหนังต้องไปดูในซีรีส์เลยฮะเอาแบบหวานเจี๊ยบเนาะอันนี้เป็นมนุษย์ปุถุชนผมเข้าใจอารมณ์นะคนคนมันจันฉลองอะแล้วมันถูกดูถูกดูอะไรมากก็ ก็นะประมาณนี้ถือว่าเป็นสีสันอะไรขำๆแล้วกันคงไม่ไปอะไรมากมายหรอกนะนี่เดี๋ยวยิ่ง สองสามวันมันนี่บอกว่าเมสซี่จะขอเอาถ้วยไปแห่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมง <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันเขาจะให้ไหมอีหลักอีเหลือจริงๆนะครับอ้าวพูดถึงเอมิลิโอเอมิลิโอมาร์ติเนสแล้วครับตอนวันนี้ ช่วง flashback จะขอพูดถึง ขุมกำลังขุมหนึ่งที่ Arsenal ไม่เคยขาดไม่เคยขาดคนดีไม่เคยขาดยอดคนมีฝีมือนั่นคือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับตัวผมแอดมินเองเนี่ย ได้เห็น ได้เห็นการเล่นของผู้รักษาประตูเนี่ย ตัวจริงๆตัวเป็นๆจากการถ่ายทอดสดแหมตัวจริงๆตัวเป็นๆได้เห็นจากการถ่ายทอดสดก็คือผู้รักษาประตูชาวไอริชครับนั่นคือจอห์นลูคิชนะครับจอห์นลูคิชเป็นผู้รักษาประตูไอริชก่อนหน้านั้นเนี่ยผมรู้จักอยู่คนนึงแต่ว่าผมไม่เคยได้เห็นในการถ่ายทอดสดหรือว่าอะไรเลยจะไม่ได้ไปดูเทปก็คือผู้รักษาประตูชาวไอร์แลนด์เหนือก็คือแพทเจนนิง นะครับแพทเจนนิงซึ่งเวลาผมมาเชียร์ Arsenal เนี่ยแพทเจนนิงก็ย้ายออกไปแล้วไปอยู่สเปอร์นะครับไปอยู่อะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็ได้ได้เห็นได้ติดตามอยู่เพราะว่าติดบอลโลกไปทั้งปี แปดสิบสอง และปี แปดสิบหกสำหรับแพทเจนนิง ส่วนจอห์นลูคิชนะครับเป็นผู้รักษาประตูชาวไอริช นะร่างยาวร่างสูงเลยหล่อนะครับแล้วก็ ฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีติดตาก็คือแมตช์ชิงชนะเลิศลิตเติ้ลวูดครับที่จริงกับลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าแชมป์มาได้แล้วก็ ในปี หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่ไปกระชากแชมป์จากลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์สองประตูต่อศูนย์ จอห์นลูคิสก็เป็นหนึ่งในทีมชุดนั้นนะครับ ลงสนามให้กับ Arsenal ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด แมตช์ เก็บ clean sheet ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แมตช์นะครับ อยู่กับ Arsenal สิบสอง ปี แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าเราได้มีการจัด testimonial match ให้กับจอห์นลูคิสไหม อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะครับ สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมกับคว้าแชมป์ลิตเติ้ลวูดคัพมาได้นะ ถัดจากจอห์นลูคิสมานะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตู ฝีมือดี ซึ่งติดทีมชาติเลยตอนนั้นมาจาก Queen's Park Rangers นะครับ นั่นคือเดวิดซีแมนนะครับ หลายคนคงทันนะคงทันรุ่นนี้นะเดวิดซีแมน ฉายามนุษย์ทะเลหัวโตนะครับเขาซีแมนนะครับ เดวิดซีแมนย้ายมาจาก Queen's Park Rangers แล้วก็มาเป็นมือหนึ่งให้กับ Arsenal ลงสนามให้ Arsenal ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสี่ แมตช์นะเก็บ clean sheet ได้ สองร้อยหกสิบห้า แมตช์อยู่กับ Arsenal มา สิบสาม ฤดูกาลนะติดทีมชาติแล้วก็ไปลุยบอลโลกตั้งแต่ฟรองก์ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ติดไปญี่ปุ่นปี สองพันสอง นะก็เป็นผู้รักษาประตูที่ สุดยอดโคตรเหนียว นะไปดูในคลิปได้หลายๆ ลูกหลายๆช็อตมหัศจรรย์ที่ที่เดวิดซีแมนได้สร้างชื่อเสียงไว้นะครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ Arsenal สาม ครั้ง คว้าแชมป์คัพวินเนอร์ครับโอ้โหทุกคนคงยังงงคัพวินเนอร์ครับคัพวินเนอร์ครับเมื่อก่อนนี้คือถ้วยถ้วยอันดับสองนะมันจะเป็นถ้วยยูโรเปียนลีกถ้วยคัพวินเนอร์ครับถ้วยยูฟ่าครับถ้วยคัพวินเนอร์ครับนี่คือถ้วยถ้วยที่เอาแชมป์ เอฟ เอ ครับของแต่ละ ประเทศในอังกฤษเอ้ยในยุโรป มาแข่งกันคือถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับเขาเรียกว่าถ้วยคัพวินเนอร์ครับนะได้คัพวินเนอร์ครับหนึ่งครั้งนะครับรู้สึกจะชนะปาม่าจากอิตาลีไปนะครับแล้วก็ได้แชมป์ลีกคัพนะก็คือลิตเติ้ลวูดคัพหรือลีกคัพคาราบาวคัพเนี่ยช่วงสมัยนี้ที่เรียกกันนะหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพสี่ครั้งนะโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยพี่เดวิดซีแมนของเรานะครับก็ถือว่าเป็นยอดผู้รักษาประตูคนหนึ่งช่วงเดวิดซีแมนเราก็จะมีผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างมีฝีมือชาวออสเตรเลียนะครับอเล็กแมนิงเกอร์ก็คอยขัดตาทัพมาช่วยเสริมตอนที่ซีแมนเจ็บก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีฝีมือคนหนึ่งแต่ไม่มีโอกาสที่จะสอดแทรกได้เป็นตัวจริงของของ Arsenal เลย หมดจากเดวิดซีแมนครับ เราก็ได้ผู้รักษาประตูมือดีอีกแล้วครับดีกรีทีมชาติเยอรมันเลยนะครับมาจากสตุตการ์ดตอนนั้น เขาคือเชนเลมันนะครับผู้รักษาประตูชาวเยอรมันเชนเลมันอยู่กับเราเนี่ยห้าซีซั่นนะครับแล้วก็ลงไปสองร้อยแมตช์แล้วก็เก็บเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด แปดสิบ ครั้งอยู่ในชุด Arsenal Invincible นะครับชุดไร้พ่ายนะได้แชมป์กับ Arsenal หนึ่งครั้งพรีเมียร์ลีกและได้แชมป์ เอฟ เอ คัพหนึ่งครั้งถ้าใครจำได้ก็คือแมตช์ที่ ชิงกับแมนยูแล้วก็ยิงจุดโทษแล้วก็เจนเลมันเนี่ยเป็นคน เซฟจุดโทษ ของพอลสโคทำให้ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพปีนั้นไปนะครับเยอรมันนี่ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูเยอรมันฝีมือดีนะครับติดทีมชาติเยอรมันชุดลุยฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมันได้ที่สามและเป็นเจ้าภาพด้วยนะก็เป็นหนึ่งในชุด Invincible ถือเป็นผู้รักษาประตูที่ฝีมือดีเลย แมตช์ชิงชนะเลิศยูโรเปียนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนาเสียดายนิดนึงที่แมตช์นั้นเนี่ยที่เราเข้าชิง แล้วก็ เยอรมันไปถูก ใบแดงนะครับทำให้เราสู้ไม่ได้เลยต้องแพ้ไปก็ไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งในตำนานนายทวารที่ดีนะครับ ถัดจากเยอรมันเนี่ยมันก็จะมีทั้ง วอเชคเชสนี่นะครับมีทั้ง ฟาเบียนสกี้ลูคัสฟาเบียนสกี้ดาวิดออสปิน่านะครับช่วงนั้นเอมิลิโอมาร์ติเนสจะเป็นมือสามมือสี่อยู่กันน่ะ นะจะเป็นมือสามมือสี่แล้วก็วอเชสนี่กับ ตัวของฟาเบียนสกี้เนี่ยก็จะวนเวียนวนเวียนจนเชสนี่ย้ายไปจูเวนตัสนะครับฟาเบียนสกี้ก็ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้วก็ออสปิน่าก็ขึ้นมาออสปิน่านี่ของโคลัมเบียนะครับ เชสนี่ก็เป็นแชมป์เอฟเอคัพนะครับ ฟาเบียนสกี้ก็เป็นแชมป์เอฟเอคัพ ออสปิน่าก็เป็นแชมป์เอฟเอคัพนะครับแล้วก็หลังจากหมดออสปิน่าไปเนี่ย ก็จะเป็น ตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยพอพอมีพอเราได้ออสปิน่ามาแล้วก็มีมาร์ติเนสนะครับแต่ว่าช่วงนั้นนะช่วงไผ่มีอามูเนล อัลมาเนียเอ้ยเอาชื่ออะไรวะอัลมาเนียนะชื่ออัลมาเนียมีอีกคนนึงนะแล้วก็มีออสปิน่า ถ้าจากออสปิน่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมาร์ติเนส เป็นมือสามเป็นมือสามอยู่นะครับแล้วก็เราได้ตัวของแบนเลโนมาจากลิเวอร์คูเซ่น แบนเลโนมานะครับพอแบนเลโนมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีชาวเยอรมันนะครับ แล้วก็มาร์ติเนสเป็นมือสองแบนเลโนเจ็บ พอแบนเลโนเจ็บปั๊บเนี่ยรู้สึกจะเจอกับผมไม่แน่ใจว่าฟูลแลมหรือไบรตันอ่ะเจ็บทำให้ต้องพักตอนนั้นก็ทำให้ เอมิโลมาร์ติเนสเนี่ย ขึ้นมาทำหน้าที่แทนและสามารถทำหน้าที่ได้ดีด้วยจนกระทั่งไปคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับตัวมาร์ติเนสเนี่ยพาทีมไปคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ถัดจากมาปีต่อไปเนี่ย โดยทรงแล้วเนี่ยมาร์ติเนสก็คงจะได้เบียดกับแมเรโนแต่ นะครับแต่มิเกลเตต้าไปคว้าผู้รักษาประตูมาก็คือ แอรอนแลมเดลมานั่นเองนะครับก็ทำให้มาร์ติเนสก็คงจะต้องแบบ นะทั้งบอลอเมริกาใต้ทั้งบอลยุโรปด้วยบอลโลกด้วยก็ทำให้ มาร์ติเนสจำเป็นจะต้องย้ายทีมออกไป ไปย้ายไปอยู่แอสตันวิลล่านะตอนนั้นนะครับจนไปได้แชมป์ ลิเบราโตเลสนะครับโคปาได้แชมป์อเมริกาใต้นะครับจนกระทั่งล่าสุดเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกไปแล้วสำหรับเอมิโอมาร์ติเนสนะครับ ส่วนแบร์เลโน่ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ฟูลแลมนะย้ายไปอยู่ฟูลแลมก็คงจะติดตามกันนักเตะ Arsenal เวลา เวลาลงสนามก็แอบเชียร์นิดๆนะแล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของแอรอนแรมเดลก็มาดูแล้วกันว่าแอรอนแรมเดลจะเป็นตำนานนายทวารของทีมปืนใหญ่ Arsenal ได้ในอนาคตหรือไม่ก็รอการพิสูจน์นะครับอีกคนหนึ่งที่พร้อมจะสอดแทรก ของอารอนแรมเดลและโชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยในฟุตบอลโลกก็คือผู้รักษาประตูชาวสหรัฐอเมริกาครับแมตต์เทนเนอร์อ่าแมตต์เทนเนอร์ก็ถือว่า พร้อมนะครับผมดูแล้วก็พร้อมที่จะสอดแทรกพร้อมที่จะเบียดแรมเดลแรมเดลฟอร์มอย่าตกอย่าเจ็บเพราะว่าแมตต์เทนเนอร์มีสิทธิ์เสียบแน่นอนนะครับผู้รักษาประตูมือสามไฮก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งช่วงที่ แข่งบอลดูไบครับเนี่ยไฮได้ลงแล้วก็สามารถเซฟจุดโทษโชว์ฟอร์มได้เข้าตาเลยเพราะนั้นตอนนี้มือหนึ่งมือสองมือสามผู้รักษาประตูเราค่อนข้างที่จะ ไว้ใจได้นะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ของผู้รักษาประตูแล้วกันตั้งแต่อดีตไล่มาจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนะครับก็คงจะมารื้อฟื้นให้หลายคนได้คิดถึงให้หลายคนได้อ๋อเออใช่ฉันทันคนนู้นทันคนนี้บางคนอาจจะทันซีแมนบางคนไม่ทันซีแมนมาทันอ่าเลมันนะครับมามาทันเชสนี่หรืออ่าฟาเบียนสกี้ออสปิน่าอะไรพวกนี้หรือกระทั่งล่าสุดก็มาเป็นแอรอนแรมเดลซึ่งกำลังจะเป็นขวัญใจของ Arsenal นะตอนนี้นะครับอีกสามวันนะอีกสามวันนะครับเราก็จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมก็มาดูแล้วกันว่า มีข่าวนะครับว่า มิเกล อาร์เตต้าจะนำมาร์ติเนลลี่ไปยืนหน้าเป้า ก็ดูซิว่าจะจริงไหม เออเพราะว่าบอกตามตรงว่าเอ็ดดี้เอ็นเทีย ไม่ใช่ตัวความหวังแน่นอนครับถ้าเห็นสภาพโดยรวมแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย นะก็ดูซิว่า เราจะผ่านเวสต์แฮมได้ไหมเดี๋ยวใกล้ๆนะครับใกล้ๆรู้สึกจะเป็นตีสามของคืนวัน ไม่แน่ใจว่าคืนวันคืนวันจันทร์หรือคืนวันอังคารเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะก็ กลับมาเตะแล้วก็ต้องเอาใจช่วยกันแล้วไปเช็คกันอีกทีใกล้ๆว่าใครได้ลงสนามบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับจะพยายามมาคุยกันทุกเช้าถ้าไม่ติดภารกิจเนาะก็อยากจะขอยอดยอดไลค์ยอด subscribe นะครับยอดติดตาม มีอะไรก็คอมเมนต์มาอยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของการ flashback นะผู้รักษาประตูผ่านมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของยอดกองหลังที่ เป็นตำนานนะเริ่มมาจากแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ฮาฟนะที่มันเป็นตำนานที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับ Arsenal รุ่นรุ่นที่ทันก็จะได้รื้อฟื้นว่าเอออยู่ช่วงนั้น รุ่นใหม่ๆที่มาก็เอ้ยเรามียอดกองหลังยอดเรามีตำนานอย่างนี้ด้วยเหรอก็จะพยายามมาพูดคุยกันในช่วงของ flashback นะก็ถือว่าเป็นสีสันอันหนึ่งอยากได้อะไรอยากฟังอะไรอยากคุยอะไรอยากได้ข้อมูลอะไร ก็เม้นมาบอกกันละกันนะครับ อีกครั้งนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อยากให้ถึงพันไวๆตอนนี้อยู่ที่หกร้อยกว่าแล้วค้างอยู่หกร้อยกว่าเนี่ยตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกเลยช่วงบอลโลกกันนิ่งๆมากนะครับก็ ฝากด้วยละกันจะพยายามทำหน้าที่จะพยายาม มาพบกับทุกท่านและเอาข้อมูลดีๆมาฝากกันนะครับพบกันใน อี พี หน้านะสวัสดีครับ